สวัสดีครับอยู่กับผม เจ เค แอล นะครับผมก็ในคลิปนี้เรามาอยู่กันในซีรีส์ ไอ ดี เก่ากลับมาปั้นนั่นเองนะครับ ซึ่ง ใน อี พี นี้นะครับผมก็มาเป็นการอัปเดตทีมแล้วกันนะครับผมเพราะว่า ไอ ดี นี้ผมเปิดได้เจ้าตัว มูลนักปั่นมาตั้งแต่ต้นเดือนแล้วนะครับผมก็เป็นคลิปที่ลงไปตั้งแต่ต้นเดือนแล้วนั่นเองนะครับผมใช่หรือเปล่าน่าจะใช่นะครับผม โอเคก็ เปิดได้ไปที่เรียบร้อยนะแล้วผมก็ไม่ได้เอามานำมาเล่นนะครับผมเพราะว่า ไอทีนี้ส่วนตัวผมมองว่า อ่า ผมชอบบาวทหารเสือเป็นส่วนตัวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมก็เลยใช้นะครับผมแล้วก็ตัวมันไม่มี combo นะแล้วก็ทีมผมมันเป็น combo ตัวหนืดนะครับผมนี่นะครับก็นาฬิกาปูหนึ่งตัว แล้วก็มีบราวน์มายากลนะครับอีกหนึ่งตัวแล้วก็มีทหารเสือหนึ่งตัว แล้วก็เป็นหยุดนะครับผมห้าเป็นฟิตนะครับลูเดียสอควานะครับผมแล้วก็เต่าเรนนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ใน meta นี้ผมมองว่า แร่หนืดค่อนข้างมานะแต่ว่าไอดีผมมัน ไปทางตัวหนืดซะส่วนใหญ่นะครับผม ก็เดี๋ยวอนาคตก็ อาจจะปั้นนะครับผมเป็นซากุระโยนะถ้าเดือนหน้าเปิดไม่ได้ผมปั้นโยนะครับผม ก็น่าจะแทนเป็นมิกุละกันนะครับมั้งนะ โอเคครับ อ่ามีตัวอื่นให้ปั้นอีกไหม ที่จริงโอลิเวอร์ผมก็ชอบส่วนตัวนะแต่ว่า ทีมผมมันไม่มี combo เพิ่มมาดิ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับผมโอเคครับก็มาอัปเดตทีมกันดีกว่านะว่าในเดือนนี้ผมได้ทำอะไรไปบ้างนะครับผมทำไม ruby เหลือแค่สิบห้าที่จริงผมก็อยากจะเก็บไปเปิด collabo หน้าอยู่แหละแต่ว่า ตัวกาชามันก็ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะก็ร้อยหกใบนะครับผม แล้วก็เดือนนี้ผมน่าจะเปิดเกียร์ไปประมาณสามรอบ หรือว่าสอง สามแหละเพราะว่าต้นเดือนในคลิปน่าจะเปิดไปสองรอบแล้วก็เพิ่งเปิดไปล่าสุด เมื่อวานนะครับผม เมื่อวานหรืออีกวันไหนไม่รู้ <laughs> โอเคครับก็ในเดือนนี้สรุปนะผมได้เกียร์เพิ่มมาสองชิ้นนะครับผมก็จะเป็น เสื้อชูชีพนะซึ่งตอนนี้ผมก็ใส่ให้กับบาวมายากลแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็น รองเท้าแตะชายหาดนะครับผมซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้นำไปใส่ให้กับตัวอะไรนะเพราะว่าแบบ ค่าเกียร์มันไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะครับผม แล้วก็เข็มฉีดยาที่เหลือแล้วก็เป็นหูฟังนะครับ โอเคก็ประมาณนี้เลยนะก็ทีมตอนนี้ผมเกียร์ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ฟิตก็จะใส่เป็นปืนรองเท้ากระเป๋าลูเดียก็เป็นไม้คทาเกียรติยศรองเท้าแล้วก็หน้ากากหน้ากากนานาโฮชินะครับ ต่อเลนก็ประมาณนี้แหละไอทีนี้เดี๋ยว รูบี้ผมจะไปเริ่มเก็บประมาณเดือนตุลา ไม่สิ เดือนตุลามีเกียร์โดนอะน่าจะเก็บแค่พฤศจิแล้วก็ธันวานะครับผมสองเดือน แล้วก็รูบี้ที่ได้จากสองเดือนนี้ผมก็จะ ซัดเกียร์คริสต์มาสให้หมดเลยนะครับผมเพราะว่าแบบ ทีมผมมันต้องการแบบเกียร์พื้นฐานมากๆเลยนะก็จะเป็น ไม่ว่าจะเป็นกระดิ่งนะครับผมหรือไม่ก็เป็นคาถาคริสต์มาสนะครับ ก็ต้องการอยู่ประมาณ สองชิ้นนี่แหละ โอเค ก็เกียร์เจ็ดดาวแปดดาวก็ถือว่าเป็นกำไรแล้วกันนะครับผมถ้าเปิดได้นะ ซึ่งในเดือนหน้านะครับผมก็จะเป็นเกียร์แปดดาว โดนแน่นอนนะครับ ช่องอาวุธนะ แล้วก็ช่องกลางอ่าเป็นช่องท้ายเจ็ดดาวนะครับผม โอเค อัปเดตทีมก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงจะขึ้นเลเวล ยู ห้าสิบ ได้ไม่ยากเย็นแหละ โอเคครับ ไอดีนี้ผมน่าจะเคลียร์ quest ไปหมดแล้ว stage ยากไอดีนี้ผมลองเล่นดูแล้วนะ มันไม่ไหวครับ แล้วก็หอคอยก็ยังไม่ไหวนะครับ เพราะฉะนั้น พี วี พี ไอ ดี นี้ มีอยู่เจ็ดคน ซึ่ง ไอ ดี นี้ผมน่าจะจบทองสองแหละ ใช่ครับ น่าจะจบทองสอง เพราะว่า ท้ายสัปดาห์ผมไม่ได้เล่นเลยนะ โอเคครับ ไปลอง stage ยากกันดูก่อนดีกว่านะครับผม โอเคสำหรับ stage ยากก็ติดมานานมากๆแล้วนะครับผมสำหรับด่านร้อยห้านะ โอเค อ่า อืม ผมปิดออเปิดคูณสองปิด auto โอเคครับผมมาลองดูกันนะว่า จะไหวหรือเปล่านะครับสำหรับ ด่านนี้ อ้าวผมไม่ได้เอา แย่แล้วนะครับผม ผมไม่ได้เอาเจ้าตัวโคนี่สายใหม่มานะ โอเค ก็ ไม่น่าไหวหรือเปล่า ส่วนตัวผมมองว่าไม่น่าไหวนะ ก็ลุ้นเอานะครับผมหวังว่าจะไหวแหละ ถ้าไหวก็ดีนะครับ ไหวไหมไหวไหมไหวไหมเอ่ย ไหวไหม ไม่น่าไหวนะครับผม เรียบร้อย ซึ่งมันเป็นด่านหนึ่งที่ยากมากนะครับผม ถ้าหลุดโซนนี้ไปได้มันก็จะง่ายขึ้นมากๆเลยนะ โอเค ลองสักครั้งละกันนะครับ ซึ่งทีม โอเค ทีมนี้แหละ ไม่ได้ใส่บาวทหารเสือด้วยนะ โอเคครับผมทีม นี้มาลองดูกันนะครับ ซึ่งมี reset จากมูนักปั่นด้วยนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมว่าจะไหวหรือเปล่า โอเคครับ พัดไปก่อนเลย ก็ต้องพึ่งให้กับเจ้าตัวโคนี่สายใหม่ skill ให้ติดนะครับ ถ้าติดก็จะมีโอกาสชนะสูงมากเลยนะ โดนยกลอยครับผม โอเค ไหวไหมไหวไหมเออผมว่าน่าจะมีโอกาสผ่านได้นะ ถ้าเราต้องพึ่งดวงสักนิดนึงนะครับ โอเคครับ อีกสัก เล่นเรื่อยๆแหละ ลองดูนะครับผม จนกว่าจะผ่าน ไม่ผ่านไม่เลิก หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม โอเคครับ สำหรับรอบนี้มาดูกันว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ กดโล่ไป โอเคครับปล่อย Ranger ไปนะ พัดไปครับ แช่ลูกไฟ ปล่อยลูเยสออกมา โอ้โห ลำน้ำไม่ติดเลยนะ ผมไม่เห็นขึ้นบนหัวเลยนะครับ อะไรอ่ะ จะไหวไหมเนี่ย โอเคครับ อีกสองรอบแล้วกันนะ ถ้าไม่ไหวเดี๋ยว ไม่เล่นก็ได้อะผม ก็หวังพึ่งโคโลโบหน้าแหละ ว่าตัวมันจะเก่งมาแบกด่านยากผมนะครับ โอเคพัดไปเลยครับ ปล่อยโคนี่สายไหมออกมา ติดลำนำแล้วนะ ผมเห็นสัญลักษณ์บนหัวนะครับ แต่ก็ไม่ตีป้อมนะ ไหวไหมไหวไหมไหวไหมโอ้โห ยกอย่างเยอะนะครับผม ยกอย่างเยอะก็จริง แต่ลำนำ ลำนำไม่มีเลย โคนี่สายไหม หายหน้าหายตาไปเลยนะครับผม โอเคก็ ไม่น่าไหวอะผมว่านะ เรียบร้อยครับผม อีกสักรอบถ้าไม่ไหว เราขาดกันนะครับผม เดี๋ยวไปเล่น พี วี พี ดีกว่านะ โอเค มาดูกันครับว่าจะไหวหรือเปล่า เดี๋ยวรูบี้ของเดือนนี้ก็ยังเหลืออีกวีคนึงนะครับ คือวันเสาร์นะ แล้วก็วันพุธนะครับผม ไม่รู้เหมือนกันว่าคลิปนี้ลงวันไหน น่าจะวัน ไม่รู้สิ ก็วันพุธนะครับผมก็มีไลฟ์สดทางการนะ ก็จะเป็น ก็มีแขกรับเชิญมาหนึ่งคนนะครับ แล้วก็เป็นมีคำใบ้โคโลโบด้วยนะ ถ้าใครอยาก รู้ก็ไปดูกันได้นะครับผม ซึ่งผมก็น่าจะดูแหละ เพราะว่าผมก็ต้องการคำใบ้นะ ผมอยากรู้เหมือนกันว่าจะเป็นเรื่องอะไร เพราะว่า ในเดือนนี้ผมแทบไม่เปิดกาชาเลยนะครับผม เปิดแค่ ไอ ดี เดียวเองมั้ง ก็คือ ก็ต้นเดือนเปิดทุก ไอ ดี นะครับ แต่ว่าที่ล่าจริงๆมีแค่ ไอ ดี เดียว ส่วน ไอ ดี อื่นๆก็ ร้อยใบอัพนะครับผมสำหรับตัวกาชานะ ก็ประมาณนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นก็ มันๆนะครับ สี่ ไอ ดี สี่ร้อยใบ โอเคครับผมไปตะลุย โหมด พี วี พี กันดีกว่านะครับผม สำหรับสามรอบ โอ้โห ไม่น่าไหวนะครับผม โอเค ทีมต่อมา โอ้ ถ้ากล้าดาวทั้งทีมนะครับ โอเค ทีมนี้มีอาดัมนะครับ อ่า เกียร์ประมาณนี้มันขึ้นมาได้ด้วยเหรอ ผมว่าไม่น่าใช่นะ อ่ะลองดูครับผม ก็ มันก็รีหลีมาหนึ่งวัน สองวัน วันอาทิตย์ วันจันทร์ ใช่ครับ สองวันเอง มันขึ้นมาไวไปไหม ถ้าทีมผมจบแบบง่ายๆก็แสดงว่าไม่น่าปกตินะครับผม หรือเราต้องไปดูทีมเต็มเขา บางทีเขาอาจจะลืมเปลี่ยนนะ โอเคครับ โอ้ ผมว่า ไม่น่าใช่อ่ะ ขนาดแบบเมื่อกี้รีหายังเจอเก้าดาวทั้งทีมแบบ เจอเก้าดงเก้าดาวนะครับ โนเทมเลยนะ ผมว่าไหว ลูกขีปนาวุธครับ เรียบร้อย ต้องไปดูทีมเต็มนะครับผม เราจะว่าอะไรเขาก็ไม่ได้นะ เพราะว่า บางทีเขาอาจจะคัดทีมขึ้นมาจริงๆก็ได้นะครับ โอเค โอ้โห ผมว่าไม่น่าใช่ละ report ได้ไหม โอเคครับ อ่า เล่นซ้ำ ไม่ได้ เพราะว่าเราเป็นคนเล่นเอง โอเคครับ ก็ ไม่เป็นไร ไอดีนี้ ผมก็สงสัยแหละว่าไอดีนี้ผมแพ้ได้ไงนะ โอเคครับ อีกสองตานะ ทีมนี้ก็เนี่ยแหละครับผม ทีมบนๆนี้มันมีแต่ทีมแบบนี้ ผมคิดว่ามันไม่น่าจะได้นะ โอเคครับทีมนี้ผมคิดว่า เขาน่าจะชอบโคโลโบฟรีเลนแหละซัดมาสักครบเลยนะครับผม โอเค อ่า ตัวบิน โอเคครับผม มาดูกันครับว่าจะไหวหรือเปล่า เรนเจอร์ไปครับ ปล่อยไปเลย ซึ่งการกำจัดฟรีเลนของ ไอ ดี นี้ผมไม่น่ายากเย็นมากนะ เพราะว่ามี โพไซดอนนะครับผม มาดูกันนะ ว่าจะออก skill ให้หรือเปล่า ยิงไปแล้วครับ แต่ตอนนี้โดนประชิดหน้าป้อม ก็ดูไม่น่าออก โอเคครับผมเรียบร้อย สำหรับทีมนี้นะครับผม โอเคครับ ตาสุดท้ายนะ โอ้โห เก้าดาวก็จริงนะ แต่ว่าเกียร์ เกียร์ก็เป็นเกียร์พื้นฐานแหละ แต่ว่าไม่เสี่ยงดีกว่านะครับ โอ้ ใครจะซื้อก็ระวังด้วยนะครับผม โอเคผมขอไม่ดูเกียร์แล้วกันนะ เพราะว่าถ้าผมจะแพ้ผมก็คงจะแพ้เพราะเกียร์ ใช่ครับ มา ดูกันครับ ซึ่งเดี๋ยวต่อไปนะครับ ไอ ดี นี้แผนของ ไอ ดี นี้นะ ที่ผมว่าผมจะทำนะครับ ก็คงจะเป็นการ ปั้นเจ้าตัวแซลลี่นาฬิกาปู่ขึ้น เก้าดาวนะครับผม ก็ใครจะซื้อ ไอ ดี หน้าทีมแบบนี้ก็ระวังกันด้วยนะครับ โอเค อ่า แผนของ ไอ ดี นี้นะครับผม ต่อไปนะ ที่ผมจะทำการปั้นนะครับผม ก็จะเป็น อ่า นาฬิกาปลูกเก้าดาว max เก้าดาวเฉยๆนะ ไม่ใช่เก้าดาว max นะครับผม ซึ่งตอนนี้ก็ขาดเจ้าตัว คริสตัลอาทิตย์อัสดงนะครับ สิบหก อัน ซึ่งผมคิดว่าฟาร์มเดือนนี้อาจจะจบได้นะ มิงโก ไอ ดี นี้ผมก็ ยังไม่ได้ปิดนะครับผม แต่ว่าผมได้มาแล้วนะ เพราะฉะนั้นก็ไม่รีบนะครับผม ตราบใดที่เดือนหน้า ถ้าเดือนหน้ายังเป็น ไม่ใช่ combo เพิ่มแร่ หนึ่งพัน ผมคิดว่า อ่า meta หยุดห้าก็ยังคงจะมีต่อไปเรื่อยๆนะครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีประมาณนี้ก่อนละกันนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับผม